อันนั้น วัยรุ่นบ้านนาเสือก ผู้สาวน้อยบ้านนาเสือกพี่น้องเอ้ย สบายดีและก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพง เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็เปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะจากที่พาเลาะ พาเที่ยวหาซอยเหลือคนทุกข์คนยากพี่น้องเอ้ย สร้างแต่ความ <laughs> ถูกใจให้แก่ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ก็มาสร้างความเบิกบานสำราญจิตใจ ให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องอาอาป้าลุงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนมุมพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ลงสู่ทงไร่ทงนา ก็คือในช่วงนี้เนาะ อ่าช่วงอาทิตย์นี้ว่าซั่นซะ ภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ต่อไปนี่แหละอ่าบ่าวลาวพาเพลินนี่ก็ สิได้มาเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยอยู่ในช่วงดำนาเนาะ ดำนาหรือว่าปักดำนาปีหั่นละ ว่าซั่นซะ อันนั้นก็สิเป็นทีมงานพี่น้องเอ้ย ทีมงานหรือว่าคนงาน อ่ารับจ้างดำนาเนาะ ของบ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเฮาก็หากะเปลี่ยน อ่า คาดเปลี่ยนไทยจากอ่าน้องชายเนาะอันนั้นคือบ่าวกันหาคือน้องชายเมียเนาะน้องชายสาวไร่เพิ่น เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยมันไร่ใหญ่ก็เลยเปลี่ยนกัน เฮาไถ ให้น้องชายคาด อ่าส่วนที่แบกจกอยู่น่ะคือพ่อเฒ่า เนาะ พ่อเฒ่าก็คือพ่อตาเฮาหั่นล่ะว่าซั่นซะ เอ่อในกรณี เว้าพื้นเนาะพ่อแม่ของเมียเฮานี่ยังเบิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อแม่ของเฮาน่ะเพิ่นเสียเบิดแล้วเนาะ พ่อของแม่บ่าวลาวพาเพลินน่ะเสียเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เหลือแต่เอื้อยน้องห้าคนเนาะ เอื้อยน้องนี่ยังเบิด เหลือห้าคน คนที่หกผู้น้อยน้องหล่าก็ตายว่าซั่นซะ ตายตั้งแต่เกิดมาได้ อ่า สี่ห้าเดือนพู้นแหละกำลังเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็มาเล่าเรื่องประวัติ อ่าความเป็นมาของบ่าวลาวพาเพลินให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่ของบ่าวลาวพาเพลินน่ะเพิ่นไปสบายแล้วว่าซั่นซะเพิ่นไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าพู้นแหละ พ่อน่ะเสียปีสองพันยี่สิบ แม่น่ะเสียปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะถ้าผู้ใดที่ว่าติดตามบ่าวลาวพาเพลินอยู่ก็สิฮู้เนาะถึงความเคลื่อนไหวและก็การเป็นมาชีวิตการเป็นมาของเฮาว่าซั่นซะ โอเคพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำหน่อยเนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยเนาะหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินแหละตก อ่า ยามทำไร่ทำนามาแล้วก็ดี คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ได้แหละเนาะก็จำเป็นต้องได้ปักดำเพราะว่ามีไร่มีนานะ อ่าแต่ข้าวพ่อข้าวแม่ข้าวปู่ข้าวย่าผู้ก็บ่มีดอกรถไถนานี่ก็ดีมีแต่ควายพี่น้องเอ้ย มีแต่เอาควายเนาะแก่คาดแก่ไถ หลายคู่หลายคนก็สิบ่จักควายพูนควายพี่น้องนั่นแหละคือควายน่ะกินหญ้าอยู่หั่น กินหญ้าโง่ๆอยู่น่ะคือควายเด้อ ส่วนว่าที่นอนอยู่นี่บ่ได้แม่นควายเด้อนี่นอนอยู่นี่บ่แม่นควาย <laughs> ไอ้ อันนั้นไอ้นี่น่ะด็อก ซูเปอร์ด็อก ซูเปอร์ด็อกหรือภาษาลาวบ้านเฮาเรียกกันเล่นๆว่าอาจอตีนจุ่ม อาจอตีนจุ่ม โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พอได้พักเที่ยงเนาะจังได๋ก็สิได้พักเที่ยงแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนี่แหละประมาณนี้แหละก็สิลงไปดำ อ่าซอยข้าวเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังน้อยก็ สิได้ขึ้นพักผ่อนกินข้าวเที่ยง อันนั้นก็คือทีมงานนี่มีแต่วัยรุ่นเด้พี่น้องเอ้ย เนาะวัยรุ่นสปปลาว มาดำนารับจ้าง วันละ เอ่อเท่าใดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่แหละเนาะ พอเงินผู้ค้าบ่หลายพี่น้องเอ้ยคันสิจ้างวันละ สามสี่ร้อย สี่ห้าร้อยคือพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็เงินบ่หลายเนาะ ว่าซั่นซะ โอเคพี่น้องเอ้ยตามนั่นแหละเนาะ แต่จ้างส่ำนี้ก็ยังสิ พอแห้งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่ามีรายได้รายหาแหน่ก็บ่มีจ้างเขาคือว่าหั้นแหละ สาเหตุที่จ้างนี่ก็คือเฮาก็อยากให้มันแล้วมันทั่วแล้วเฮาก็สิได้ออกไปทำ อ่างานหรือว่าเฮ็ดเวียกของเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยเหลือคนทุกข์คนยาก ผู้ที่ลำบากแล้วก็อ่าทุกข์ยากปากหมองกว่าเฮานี่ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสะพานบุญต่อไปว่าซั่นซะ
ห่วงมาเถอะ
มันคืนมืดจังว่าโทรศัพท์นี่
เออนี่ก็ไล่เติบอยู่ดอก
พักเที่ยงเลย
เอาเข้ามากินเร็ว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 
เอาปั้นถ่า
หันมาหันมา
นางปั้นถ่า
แกงเป็ดได้นี่
ไปที่ว่าหิวข้าวนี่นะ พักเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือหน้าตาคนงานของเฮาเนาะ ทีมงานนั่น วัยรุ่นบ้านนาเสือก ผู้สาวน้อยบ้านนาเสือกพี่น้องเอ้ย เอา เอาบัดสิหัวอ๋อกินได้สิถ่ายรูปมานี่ ไผไผอยากเบิ่งเจ้าของแล้วเข้าไปเบิ่งเด้อ ในช่อง YouTube เด้อไผอยากเบิ่งเจ้าของเด้อ
เอามาจากมือเขาอยาก
<laughs> ตัวตึงอะหั่น อันนั้นตัวตึงมันน่ะเสือกโหนพี่น้องเอ้ย สู้นิ้วอีก จักชื่อนางพี่จัง
เละซาเละ
สาวแหล่บ่ บ่แม่นสาวแหล่บ้านนาเนาะอันนี้สาวแหล่บ้านนาเสือก
ซาเละบ้านนา
เออ
คือบ้านนาและบ้านดำนาของมึง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปดำนาของมือ
กิน
กินกินกิน
แกงเป็ดได้ ว่าจะกินแกงไก่แกงเป็ดว่าจังสิได้หั่น
เข้ามาเฮ้ยเข้ามาปั้น มาพาน้องๆกินหน่อยแล้ว
ไปไว้สู
หรือสิถ่ากินขวดซีนบ่
จะซื้อของยังไม่อยากเขาหิวอยู่
ไผอายุหลายกว่าหมู่แน่นี่น้อง น้องแหละ
เด้เด้
เอาก็ยังว่าเป็นหัวหน้าหมู่นั่นเลย
แหลบนาว
จักปี
สิบเก้าปีเลยนี่นะ
โอ้สิบเก้าบ่
สาว
เอาแล้ว
สาว
เอาหัวหน้าพาหมู่เขากินได้ไหม สาวบ่
สาว
น้อยสุดได้จักปี
อันนี้จักปี สอง
สิบสอง
สิบสองปี
สับกับอีหลายตะวัน
อ๋อ สำกับลูกสาว กินกินแกงเป็ดนะ
เข้ามาเข้ามา หรือสิถ่ากินขวดสีบ่
หรือถ่ากินพร้อมกันบ่
หากินข้าวกัน
โอ้ถ่ากินพร้อมกันว่าซั่น บ่ย่านซุมเจ้าหิวหั่นดอกว่าบ่ได้ปั้นข้าวมาบางคนก็นี่
กินมาเบิดแล้ว
อืม
ตาแล้วก็ท้าคือญาติว่าหิวเขา
แม่นทาแล้วก็ทา ปิดไว้ก่อนย่านแมงวันลง
คือมีบ้าอะไร
กินลูก พดในกุ๊ก
เอา
ไม่ตำหงหาจานนะป่ะฮะอันนี้จานฮะผู้แบ่งผู้ตำหง
ย้ายไปที่เขา เออ มีขวดดักแด้นำบ่ ไปหาดูมาดูหาขวดดักแด้นะยุบมาในจักสี่ห้าโต
เอาติ๊บเข่าเนี่ยไปนะแม่ ไปทางหน้า
เอาไปพูดตำหงนะ
อืม
ได้ เอาตำหงตัวนี้เอาไปพูด วิชาตัวนี้ไป
แหลม
เอาตัวนี้
ตักใส่จานอีก
ตัวนี้จะก็ไปหันตัวนี้ก็อยู่นี้
มันหลายเติบได้
อ๋อบ่เข้าใจอยู่ เข้ามาพอ
เอา
เอาไปเก่งไก่ กินบ่ได้
แดงก็ได้ ว้าตัวน้องเฮ้ยน้ำแกงอยากอยากกินข้าวกินข้าวสิค่อยๆไอ้นี่
อีแม่ของจะละเมื่อยแล้วจังหายฮะ เอาจับขึ้นลงมัน เอาพัก เอามาแม่ติดเขานะ เอาไปพอ เอา อืม
ไม่ใช่ตรง
เบิดแล้วเหรอ
จาน
เอา เอาแม่ กินหมูนะ บ่กินหมู อันเดปิ่งปลาเอามาพี่ ด้วยเจ้าพี่
กินข้าวสามัคคีเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
น้ำมันบ่อะไรตัว บ่รับ
ลูกบด
แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะไร่ใหญ่นี่แต่ว่า ไร่น่ะบ่ทันได้แล้ว ว่าซั่นซะ ไร่ทางน่ะ อ่าเงินนี่เอาเลยบ่หรือว่ามื้ออื่นจั่งเอา มื้ออื่นมาอีกแล้ววะมาโลกะ บ่น้อง ฮะ เฮ้ๆมายืน เฮ้มายืนเฮ้
ทำไม่ชื่อไร
ลมดีได้เหมือน แม่นบอก
เอาไปเบิ่งใน YouTube เออก่อยไปในนี่ในนี่
ยืนยืนเรียงกันดูผู้สาวมาดำนานี่
มีแต่ทำเจ็ดตกกระป๋องแล้วกูเชื่อ
เอ้า
ไว้ฮักเอ็นนั่นน้ำอันนี้เนาะ น้ำมะพร้าว แม่นใช่ปะ
คือว่าขวดเดียวแต่ว่ามีขวดเดียว
ค่ะ น้ำมะพร้าว
เออน้ำข้าวคือน้ำข้าวเนาะ
เดี๋ยวว่าเนาะ
ไอ้น้ำมะพร้าวมันจะมีตอนมะพร้าว
คนทอดเที่ยงจะกินใช่ไหมชื่อน้ำก่อน กิน
กินเลย
เชียน ได้ไป ได้ได้ตุกน้ำ
เพิ่นน่ะดำผู้เดียวเนาะ
เอาเลยบ่หรือว่าบ่ มาดำรอบแล้วจะเอาเธอเดียว บ่ได้ได้เขาว่ะเขาจิต้มทองแรงเขาว่ะ กระต้มเลยได้ที่ต้มมาเลยสองตุก
แรงเก็บเงินทำข้าว แรงเก็บเงินค่าทำ แล้วก็ตอนนี้นะตีนกูบาด
ติดทองเฮา เบิดบ่เลยเท่าไหร่ ไป
และตอนนี้กูก็ยังไม่ได้นับเงินค่าทอมให้มึง
ต้มต้มน้ำเบิดเท่าไหร่
มึงกินน้ำแล้วน้ำแม่ ยามึงตาย
ยินมาเราถามมัน
ตอนนี้ตีนบ่นับนะน้อง
แม่ม
thank you นะน้องเด้อไปกินอาหารของคนกินบ่
สิบเท่าไหร่ก็ อ่ะสิบแปด
เขาจะกินน้ำกระท่อม
เพิ่งเพิ่งหอยกบก่อน
น้ำก้อนอีกสิบพัน น้ำมะพร้าวอีกน้ำโออิชิอีก
เขาแพงเขาแล้วเขาได้กินคนเดียว
แต่ละคนบ่ได้เรียนเบิดเลยเนาะเรียนจบเบิดแล้วแม่นบ่
แม่น อุ้ยเฮียนให้ไปสั่งได้เฮียนไปกับปึกคือเก่า
เลยเป็นเจ้าเป็นนายไปแล้ว
เฮียนไปกับปึกคือเก่าเฮียนให้ไปสั่งเปลืองเงิน
แม่น
ขอบ
คนละเท่าไหร่ก็
คนละแสน
เอาก็เดียวอ่ะคนละสองแสน
คนละสองแสนก็ได้ ขอบใจ
คนละแสนพุ่นน่ะ ปาดโธ่
บ่แม่นคนละสองแสนเออบ่แม่นคนละ
คนละสองแสน
ปาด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 
แสนนะ คนละสองแสน
Thank you ว่าซั่น
โอ้โหเย็นมาแต่ต่างประเทศ
คนมาจากนอก ไป
ปะขอบใจหลายๆ
อย่าลืมเด้อ
สิพากันย่างเมื่อบ่บาดนี้หรือว่าแนวใด
แม่จะบอก เอากูเอือเลยจ้ะ
เพราะไปตาบ่อยากมาอีกเนาะน้องแหล่บ้านนาว่ะ
สลับกันบ่ เอาระเบิดกระสาย ว่าสายเลยคือแม่
ขันดำเล่นสิให้คำตอบทักหาเด้อเฟซก็มีเบอร์โทรก็ได้
บ๊ายบายต่ออีกแล้ว
เออ
อ่าอันกับตกลงแต่มื้อนี้กับมื้ออื่น มื้อฮื้อ เป็นหยัง บ่แม่นไปทางอื่นแล้วก็รับปะทางอื่นต่อ
บัดนี้ก็สิไปส่งทีมงานดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อย่าไปอย่าไป
สิไปสิไปอันพลาดกับมาซอยให้แล้วก่อนมื้อเดียว
พาลานมาแต่ไสอีกแล้วบาท
ยังบ่นั่งบ่ อีหยังเกาะ
เมืองชนเมืองชน
มันชนบ่
มันดาดก้นเป่งอะน้อง มันฮ้อน
ก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ยังพันได้แล้วเนาะ ทางนั้นก็เหลืออีกเครื่องให้แต่ว่ามันให้ใหญ่เนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อก็จะได้จบคลิปไปซ้ำนี่แหละเนาะขอบคุญขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดีสิไปส่งน้องๆเขาก่อนบ้านนี้เนาะ